น้องได้ไหม อันนี้แล้วเราจะทิ้งไว้อีกเป็นคืนอีกใช่ไหม อันนี้น้องเขาก็จะทิ้งไว้อีกทั้งคืนนะครับ ใช้ไข่กี่เซนครับ สามนะครับ เก้า โอ้โหถ้าได้ก็คงตัวใหญ่อะดิโอ้โห ผมนึกว่าแต่ตะข่ายเล็กนะเป็นตะข่ายใหญ่นะครับ ปกติ ได้เป็นปลาอะไรครับ
ป่าแนะ ป่าแนะ
ว้าว ถ้าวันนี้ไม่โดนพรุ่งนี้คิดว่าโดนไหม จะมาลงตอนกี่โมงอ่ะ
ห้าโมงอ่ะ
พรุ่งนี้อ่ะ
นี่
อ๋อวันนี้อ๋อ นี่นะครับ อยู่หน้าโรงสีแห่งหนึ่งนะครับ พวกเรามาขึ้นข้าว แล้วก็น้องเขาเป็นคนโหลดข้าวให้เรานะครับ เป็นคน โหลดข้าวใส่รถบรรทุกให้เรานะครับ วันนี้เขามาลงข่ายนะครับ แล้วก็จะมาตามดูเขานะครับ ตอนนี้เพิ่งลงใหม่ๆนะครับ น่าจะยังไม่ได้นะครับ เขาก็คงจะเช็คตะข่ายของเขาว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับ แล้วก็คงมาดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตามดูนะครับว่าน้องเขาจะได้หรือเปล่านะครับ